เด็กผีที่รักพรีวิวครับไปกันที่สนามวิลล่าปาร์คนะครับชมเกมคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของพวกเรานะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เกมนัดนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับอนาคตของเอริกเทนฮากนะครับหลังจากที่มีข่าวลือเหลือเกินนะครับว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเจ้าตัวหรือเปล่านะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นจะมาดูเกมการแข่งขันนะครับที่วิลล่าปาร์คด้วยวันนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าเรื่องของการตัดสินอนาคตเนี่ยก็จะตัดสินกันในเกมนัดนี้นั่นเองนะครับหลังจากที่ให้โอกาสมาตั้งแต่ช่วงฟีฟ่าเดย์ก่อนหน้านะครับผมที่แพ้ลิเวอร์พูลไปแล้วก็กลับมาก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอ FC ปอร์โต้3-3 ทั้งที่นำไปก่อน2สกอร์ด้วยนะครับแต่สุดท้ายมาโดนยิง3ประตูรวดซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่งามไส้เอามากนะครับเรื่องของแท็กติกต่างๆการเปลี่ยนตัวอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้ทำเอาแฟนฟุตบอลยังนั่งฉงนกันเหมือนเหลือเกินครับคือตอนนี้เหมือนฝั่งของเอริกเทนฮากเนี่ยก็ดูจะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเขาเรียกว่าธาตุไฟแตกนั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่านี่ต้องบอกว่าอูไนเอเมรี่นี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับชนะ4 เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของแอสตันวิลล่ากันก่อนนะครับวันนี้ก็นำทัพโดยเอมี่มาร์ติเนสนะครับแผงหลังมีลูคัสดีนนะครับมีคอนซ่ามี ดิโก้คาร์ลอสนะครับมีเปาตอเลสแนวรุกเนี่ยก็มีโอลิวัตกินนะครับผมแล้วก็ จอห์นดูรันก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนี่ก็เป็นฮีโร่ด้วยนะครับเป็นเด็ก ดาวรุ่งพุ่งแรงเหลือเกินนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมครับโอนาน่านะครับดาโลมาสลาวีนะครับ มาร์ติเนสเดลิกนะครับเมนูอูกาเต้แรดเฟิร์ดกานาโชบูโน่นะครับก็แล้วก็หน้าเป้าเป็นจอชัวเซิร์กซีนะครับผมก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับคาดการณ์กันอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมเกมว่าเป็นอย่างไรนะครับ ภาพจับมาที่จอชัวเซิร์กซีนะครับเกมเริ่มครับ แมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายได้เคลียร์เริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายต้องบอกว่าอูไนเอมิลี่นี่พาทีมแอสตันวิลล่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยิ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขออภัยครับกลางสัปดาห์เพิ่งจะ เปิดบ้านนะครับเอาชนะแอสตันบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกดูจังหวะนี้ก่อนครับได้ยิงครับลูกนี้โอ้โห สุดยอด super save ครับของเอมี่มาร์ติเนสครับลูกยิงของ มาคัสแรดเฟิร์ดครับโอ้แรดเฟิร์ดว่ายิงได้ดีแล้วนะครับโอ้แต่เอมี่มาร์ติเนสเซฟได้สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห กำลังจะพูดถึงวิลล่าครับการชนะบาเยิร์นในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดก่อนนั้นบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับฝั่งแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่านี้ลงสนามแชมเปี้ยนส์ลีก2เกมยิงได้4ประตูยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดครับในยูโรป้านั้นผลต่างประตูได้เสียเป็น0นะครับเสมอ2เกมแล้วจะโหม่งลูกนี้ครับ จอชัวเซ็กซี่ครับ ตอนนี้กลายเป็นร่างทรงอองโตนี่มาร์ซิยาวเลยนะครับโอ้โห หลังจากยิงประตูนัดเปิดสนามในเกมกับฟูแล่มหลังจากนั้นก็ ตีนบอดเลยครับเท้าบอดสนิทเลยครับ เล่นกับเพื่อนไม่ค่อยได้ด้วยนะครับสำหรับจอชัวเซิร์กซี่ครับ แต่วันนี้คาดการณ์กันว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์นี้ลาสมุทฮอยลุนได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงไปแล้วครับ เอมี่มาร์ติเนสเปิดบอลมาที่กลางสนามครับ แล้วแมนยูไนเต็ดเก็บบอลได้ครับ บอลที่มัสลาวี มาที่กานาโช กานาโชให้กับมัสลาวีคืนหลังกลับมา เดลิก ยังได้ลงต่อเนื่องครับเดลิก กลางสัปดาห์นี้ก็เป็นคนที่มีความผิดพลาดคนหนึ่งครับ บูโน่ กลางสัปดาห์ก็โดนใบแดงครับนัดก่อนก็โดนใบแดงครับแต่อุทธรณ์ได้แล้วตอกส้นมาครับกานาโชได้ยิงลูกนี้ครับแหมติดบล็อกไม่มีอะไรมาสลาวี มีบูโน่ขอบอลบูโน่เข้าซ้ายไม่ถนัดแทงมาให้กับเซิร์ซี่ครับโอ้โห เซิร์ซี่ครับยิงโล่งๆครับแต่ติดบล็อกครับของ เอมี่มาร์ติเนสครับได้อีกช็อตหนึ่งครับบูโน่ทำไงให้กับแรดฟอร์ดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ โอ้โหมาเป็นชุดครับ แล้วเหมือนจะยิงออกไปเองด้วยครับติดบล็อกแล้วก็น่าจะยิงติดเจ้าตัวไปเองครับโอ้โห แมนยูไนเต็ดครับมาเป็น พายุเลยครับเกมรุกแค่10 นาทีครับ แต่นี่ครับยังเหนียวแน่นครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสครับ บอลอยู่ที่โรเจอร์มาที่คอนซ่า เข้ากลางมาติเลมัน อยู่ที่ติเลมันครับติเลมันมาที่ อามาดูโอนาน่า ให้กับโรเจอร์ ดูรัน โรเจอร์อีกครั้ง แล้วก็เสียบอลครับให้กับแมนยูไนเต็ด คืนมาดาโล จ่ายเข้ากลางอูกาเต้ เปิดไปข้างหน้าครับกานาโช ทำไงกานาโชมีพื้นที่กานาโชแล้วยิงลูกนี้ครับแต่ติดเปาตอเลสไม่มีอะไร มาเซน เอียนมาเซนครับพา บอลมาคืนหลังกลับ
If your mobile phone handed in, if you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
มาลูกดีน ให้กับมาเซนอีก ครั้ง
Thank you.
ติเลมัน ที่ตอนนี้บอลอยู่ที่ดูรันครับ ดูรันเล่นกับโรเจอร์ส คืนหลังกลับมาโอนาน่า ดูรันอีกครั้ง ให้กับตีละมันครับแล้วก็จ่ายบอลเสียกันเองครับมาเป็นบอลของ ยูไนเต็ดครับ บอลอยู่ที่มาสลาวี ให้กับบูโน่แทงมา ลูกนี้อยู่ที่มาสลาวี ตอกส้นคืนมากานาโชตรงกลางมียังไม่จ่ายมาที่แรดเฟิร์ดมาบอลแรดเฟิร์ดทำไงแรดเฟิร์ดจ่ายเข้ามาที่เซิร์กซี่ยิงลูกนี้ครับติดเซฟแล้วบอลนี่โอ้ยเกือบจะเข้าครับบอลมันลอยเหินอากาศครับแต่เอมี่วิ่งมาปัดได้ครับโอ้แมนยูไนเต็ดเกือบขึ้นนำอีกครั้ง ช่วงนี้ไม่จะเกือบกับเกือบครับแต่ถือว่า แมนยูไนเต็ด เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับเตะมุมของยูไนเต็ดเล่นกันสั้นๆมาที่กานาโชแล้วก็เสียบอลครับ มัตเซนจะเล่นท่ายากโดนบีบสูงครับมัตเซนแล้วก็แหม เป็นบอลออกของยูไนเต็ดครับ ดูภาพช้าลูกยิงของเซ็กซี่อีกครั้งครับแล้วนี่ครับโอ้วันนี้เอมี่มาร์ติเนส3เซฟครับ สุดยอดมากครับ3เซฟวันนี้โดยเฉพาะลูกเซฟของ มาคัสแรดฟอร์ดครับ บอลอยู่ที่ ฝั่งแมนยูไนเต็ด แรดฟอร์ดให้กับบูโน่ ข้างหน้ามียังไม่จ่ายบูโน่ขึ้นมาอูกาเต้เล่นกับบูโน่ บูโน่ทำไงบูโน่ให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดขึ้นหลังมาเมนู ให้กับเมนูอีกครั้งได้ยิงลูกนี้ครับติดบอลติดเซฟครับจะไม่พูดว่าติดบล็อกครับ ติดเซฟอีกครั้งครับ โอ้4เซฟเห็นครับดูภาพช้าอีกครั้ง จังหวะลูกยิงของคอบบี้เมนูครับ โอ้แต่ติดเซฟของ เอมี่ครับ โอ้เอมี่มาร์ติเนสครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เล่นกันสั้นๆกานาโชครับ ที่เดลิก ให้กับ เซอร์ซี่มาที่แรดเฟิร์ดเข้าซ้ายแล้วโอ้โหได้ยิงว่าวครับโอ้ยิงว่าวครับสำหรับ เซอร์ซี่ครับโอ้ จากกองหน้าตัวความหวังจะกลายเป็นตัวตลกเอาสักวันหนึ่งครับดูแล้ว ได้ยิงลูกนี้ครับแม่ติดเซฟโอ้โห5เซฟครับ5เซฟของเอมี่มาร์ติเนสครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับ โอ้ช่วง15นาทีผ่านมานี้ แมนยูไนเต็ดครองบอล 80% นะครับ โอ้โอกาสยิง10ครั้งนะครับ โอ้โห วิลล่านี่ยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับ โอ้เอมี่มาร์ติเนสเซฟไป5เซฟครับโอ้วันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาครับแล้วแมนยูไนเต็ดจะได้สวนใหม่ไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ฝั่งของวิลล่าครับลูกดีน มาที่โอนาน่าให้กับเตเลมัน มัตเซน ดีน ไปข้างหน้าครับวัตกินส์โอ้วัตกินเพิ่งจะได้บอลอยู่ที่ดูรันได้ยิงลูกนี้ครับแม่ตรงตัวโอนาน่าครับ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้อองอันเดนะครับมีอันเดกับอามาดูนะ แล้วจ่ายมาแหม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับกานาโชแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ก็ ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแหมนี่ครับภาพจับมาที่ เอมี่มาร์ติเนสครับจบครึ่งแรกครับแอสตันวิลล่า0แมนยูไนเต็ด0ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันครับเรื่องของการครอบครองบอลเนี่ยก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่ามากมายนะครับ60-40% นะครับโอกาสในการจบสกอร์เนี่ยก็โอ้โหแมนยูไนเต็ดมีโอกาสยิง10 ครั้งเลยนะครับแต่ยังไม่ได้สักประตูนะครับส่วนแอสตันวิลล่ามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงท้ายเกมนะครับเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่มากกว่าแต่ก็ไม่ได้มากกว่าเท่าไหร่นะครับ59-44% นะครับเรื่องของเกมรับก็เป็นฝั่งของแมนยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ แอสตันวิลล่า เจ้าถิ่นครับ บุกจากขวาไปซ้ายบอลมาที่ทางฝั่งซ้ายวันนี้เอียนมัสเซนนี่ขึ้นไปเล่นเป็นแนวรุกเลยนะครับ บอลอยู่ที่ลูกดีนดีนพาบอลไป ให้กับวัตกินวัตกินจ่ายคืนหลังกลับมาดูแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห จอห์นดูรันครับ โอ้เริ่มไม่กี่นาทีครับนี่ครับโลกิสะใจครับพี่โลกิโอ้โห กอดกับลอสบาร์คลี่เลยครับโอ้แฟนบอลที่วิลล่าปาร์คครับเฮลั่นครับ ดูอีกครั้งครับวัตกินมาแล้วก็ดูรันครับวิ่งมาซัดด้วยซ้ายครับโอ้เข้ามุมแคบ เข้ามุมแคบครับโอ้โอนาน่ามุมแคบอีกครั้งครับ โอ้ผู้รักษาประตูที่ปิดเสาแรกไม่เคยอยู่ครับสำหรับ อันเดโอนาน่าครับนี่สะใจเลยครับที่โลกิโออูไนเอมิลี่ครับ โอ้เอาแล้วครับแมนยูไนเต็ดครับ งานเข้าครับ โอกาสยิงเป็น10ไม่ได้ประตูโดนครั้งเดียวในครึ่งแรกไอ้ครึ่งหลังครับ โดนนำเลยครับครับบอลอยู่ที่เซิร์กซี่ เซิร์กซี่ทำไงเซิร์กซี่จ่ายมาลูกนี้แล้วได้ยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอได้สำเร็จอย่างรวดเร็วครับ อาเลโดกานาโชครับไม่ครับโอ้สะใจครับเอริกเทนฮากบอกว่าใจเย็นไอ้น้องใจเย็นครับ ดูอีกครั้งครับโอ้มีมุมภาพ POV ครับยิงด้วยซ้ายครับ ผ่านมือรุ่นพี่ครับรุ่นพี่เอมี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้จ่ายบอลได้สวยเหลือเกินครับสำหรับเซิร์กซี่ครับ แล้วก็นี่ครับวิ่งสอดขึ้นมายิงครับ สำหรับ อาเรโดกานาโชครับโอ้1-1อย่างรวดเร็วครับ โอ้ยิงผ่านรุ่นพี่เลยครับอ๋อ แรดเฟิร์ดเซิร์กซี่นี่ยิงไม่เข้าครับมาต้องถึงมือของกานาโชแล้วกานาโชได้บอลอีกครั้งกระชากมามีพื้นที่กานาโชวัดความเร็วกับดีนกานาโชเปิดมาลูกนี้บอลอยู่ที่เซิร์กซี่ยิงครับแม่ติด ไปตรงตัวของเอมี่มาร์ติเนสครับ โอ้เริ่มสนุกเลยครับตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังครับ บอลอยู่ที่ดูรัน แทงมาลูกดีนทำง่ายมีเพื่อน overlap มาถึงครับมัดเส้นเล่นกับดีนแล้วกระชากไปเองครับแล้วแหมไม่ผ่านมาสลาวี คืนมาอูกาเต้มาที่บรูโน่ให้กับเมนูจ่ายไปทางฝั่งซ้ายครับ แรดเฟิร์ด จ่ายเข้ากลางมาเซิร์กซี่เข้าขวาเซิร์กซี่ทำไงเซิร์กซี่ให้กับกานาโชให้เซิร์กซี่ได้ยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาเฉยแล้วครับมาครับโอ้โหจอชัวเซิร์กซี่ครับนี่ใครแซวว่าเป็นมาซิยาวครับ โอ้ นี่ครับมาสักทีครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับได้ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับคมๆครับโอ้โห วันนี้ครับเอมี่บอกว่าเซฟจนมือแตกครับโอ้แต่ไม่ไหวจริงๆครับสุดท้ายก็โดนครับโอ้แมนยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำครับ2-1ครับจากจอชัวเซิร์กซี่ครับ โอ้ บ้าบอคอหอยพอกมากครับ บน loop ครับ loop นรกเทนฮากครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับวันนี้เกมมันเหลือเกินครับ มันกันในช่วงครึ่งหลังครับเปิดมาลูกนี้แล้วจะมงครับโอ้โหติดโอ้เป็น ชนเสาเต็มๆครับลูกมงของโอลิวัสกินครับแล้วมีการเปลี่ยนตัวโอ้แต่ ฝั่งของ วิลล่าครับเปลี่ยนตัวแปลกๆครับ แมนยูไนเต็ดก็เปลี่ยนกันครับอูกาเต้ออกแล้วก็ส่งกาเซมิโร่นะครับส่วนทางฝั่งของวิลล่านี้เอาคนทำประตูออกนะครับจอร์ดูรันออกนะครับแล้วก็ส่ง ลอสบัคลี่นะครับลงสนามมานะครับ บอลเป็นของ วิลล่า มาเซนทำไงไม่ผ่านมาสลาวีครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับเอามาดูโอนาน่าออกครับแล้วเอามีชื่อของจอห์นแม็กกินครับแต่จริงๆแล้วแม็กกินนี้ ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ เปิดมาลูกนี้ครับโมงสกัดออกไป กำลังจะเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายแมนยูไนเต็ดเก็บบอลได้กานาโชมีพื้นที่วัดความเร็ว กานาโชอ้อมๆไปอย่างรวดเร็วครับตรงนี้มีเกมรุกมีเพื่อนสอดมาคนเดียวเซิร์กซี่ทำไงจ่ายขึ้นหลังมากาเซมิโลให้ด้านซ้ายแรดเฟิร์ดเข้าขวาแรดเฟิร์ดทำไงจ่ายมาเซิร์กซี่ได้ยิงลูกนี้ครับติดบล็อกของเปาตอเลสครับแล้ววิลล่าจะสวนกลับครับ มาเซนช่วงนี้ไม่ผ่านปัสลาวีครับต้องคืนหลังกลับมาเปิดไปข้างหน้า บอลที่บาร์คลีย์ให้กับแม็กกิน โรเจอร์ส ด้านขวามีคอนซ่า ครับแหมคอนซ่าไม่ผ่านดาโลครับดาโลไปแล้วครับดาโล ไปด้วยความเร็วสูงครับแต่ก็ เกมรับมาตั้งทันแล้วครับฝั่งของวิลล่า แล้วแหม เสียบอลไปครับมาคัสแรดเฟิร์ด บอลที่ลูกาดีน ให้กับมาเซน ติเลมัน ติเลมันครับ ขึ้นมาแม็กกิน ติเลมัน ให้กับลูกาดีน คืนหลังมาครับ บาร์คลีย์ แม็กกิน โรเจอร์สเข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายครับ แล้วเสียบอลครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อยู่ที่แรดเฟิร์ดมีความเร็วมา แรดเฟิร์ดทำไงไม่เปิดไม่จ่ายแล้วโอ้โหจะกระชากเองครับแต่กลายเป็นเสียบอลเฉยเลยครับ มาคัสแรดเฟิร์ดครับคนดีคนเดิมครับ โรเจอร์ส ให้กับติเลมัน บอลที่คอนซ่า ครับพาบอลมา ถือหลังกลับมา เซตกันใหม่ครับแล้วโอ้เปิดลูกนี้มาแต่ยังเป็นบอลของวิลล่าอยู่ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับบอลอยู่ที่วัตกินส์ เปิดมาลูกนี้แล้วจะโมงครับแม่โมงออกไป น่าจะเป็นลอสบาร์คลีย์ครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับฝั่งทั้งสองฝั่งครับลีออนไบลี่ครับลงสนามมาแทนเอียนมัตเซนครับส่วนแมนยูไนเต็ด เอา เมนูออกนะครับแต่ดูไม่ทันครับว่าใครลงสนามมาแทน เดี๋ยวต้องดูรายงานที่กราฟิกด้านบนครับ เป็นคริสเตียนอีริกเซนนะครับลงสนามมาแทน บอลที่บูโน่เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ สำหรับเกมคู่นี้บอลที่เซิร์กซี่เข้าซ้ายเซิร์กซี่ทำไงคือหลังกลับมา ดูที่แรดเฟิร์ดได้เซิร์กซี่ได้จบไหมให้กับแรดเฟิร์ดได้ยิงลูกนี้ครับมาติดเซฟของเอมี่มาร์ติเนสครับ ภาพจับมาที่เทนฮากครับพยายามจะสอน โทบี้คอริเยอร์อยู่ครับ พยายามแบบสอนแท็กติกอยู่ครับ ภาพในเกมนะครับของจริงไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับอย่างนี้ หมอที่กานาโช ทำไงให้กับบูโน่ได้ยิงลูกนี้ครับติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โหเซฟดุจริงๆวันนี้ครับแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้วันนี้ครับ แมนยูไนเต็ดเล่นได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อครับดราม่ามาครบครับ เล่นดีโดนยิงนำก่อนยิง ไล่ตามตีเสมอและก็นำไปสู่ชัยชนะครับวันนี้ครับมีโอกาสยิง7ครั้งได้1ประตูครับสำหรับจอชัวเซอร์ซี่ครับ วันนี้ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเล่นได้ดีจริงๆนะครับสำหรับ วนลูปเอริกเทนฮากนะครับจบเกมครับแอสตันวิลล่า1แมนยูไนเต็ด2ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการจำลองเกม EAFC 25 นะครับในคู่ที่ทีมเรานั้นบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้2ประตูต่อ1นะครับแต่ทว่าผลการแข่งขันจริงนั้นจะเป็นอย่างไรเกมนัดนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเอริกเทนฮากหรือไม่นะครับเดี๋ยว2ทุ่มค่ำคืนนี้มีคำตอบนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ